รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน
สวัสดีครับผมปานนพครับ
สวัสดีค่ะ ใบเตยธาราทิพย์สุขดรุณพัฒน์ค่ะ
พบกับเราสองคนเช่นเคยในรายการเมืองไทยมีสาระครับผม
เมืองไทยมีสาระค่ะ
วาไรตี้ไลฟ์สไตล์ไอเดียแห่งความสุขที่พร้อมจะปลุกคุณขึ้นมาใช้ชีวิตอย่าง happy กันครับ
ใช่แล้วค่ะคุณขาวันนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะ
วันนี้อยู่ในมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับผม
เกษตรศาสตร์เกษตรศาสตร์เกษตรใช่แน่นอนค่ะ
คือ คุณเป็นศิษย์ที่นี่เหรอ จริงเหรอ แสดงว่าคุณต้องรู้จักสาวที่นี่เยอะ
ใช่ โอ้แน่นอนเขาบอกว่าสาวเกษตรศาสตร์นี่สวยที่สุดแล้วค่ะในย่านนี้
ครับผมในแถวนี้นะไม่ใช่ตรงนี้ครับผมก็เดี๋ยวเราไปเดินหาสาวกัน <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น วันนี้นัดแขกรับเชิญมาที่นี่ไม่ได้มาหาแบบสาวมหาวิทยาลัยอะไรทั้งนั้น
โหดจริงเหรอ
แต่ว่าแขกรับเชิญเราเนี่ยชวนมายิงปืน
อ๋อใช่เพราะว่าเรามีชมรมยิงปืนด้วยข้างบน
ใช่ครับผมก็วันนี้คือเป็นสาวที่เซ็กซี่
ค่ะ adventure
หน้าหวานแต่ว่าชอบกีฬาแบบ adventure
ใช่ดิฉันด้วยนะคะเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยเมื่ออยู่บ้านนอกเนี่ยนะคะดิฉันเป็นแชมป์ยิง
ทำไมฮะ
หนังสติ๊กค่ะวันนี้ก็จะมาลองดูระหว่าง
เฮ้ยไม่แน่ ความแม่นไงความแม่นยำไงคุณอาจจะได้แต่เราไปทดสอบกับแขกรับเชิญของเราครับผมไปพบกับเธอตรงนู้นเลยดีกว่าพี่ซูซี่สุศิราครับ
แน่นอนค่ะ ไปเลยค่ะ
ฮัลโหล
สวัสดีครับผม
<laughs> สวัสดีค่ะสวัสด
โอ้นี่สี่ชั้นเลยีนะ
ขึ้นมาขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย
สี่ชั้นด้านบน สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะสวัสดีจ้าปอ
สวัสดีรอบค่ะ
ขึ้นมาชั้นสี่นะครับผม
สวัสดีค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
ตอนนี้แขกรับเชิญสุดสวยของเราพี่ซูซี่สุศิราครับ
พี่ซูซี่ค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน
วันนี้นัดมาที่เป็นสนามยิงปืนในมอเกษตรทำไมถึงเรามาที่นี่ฮะ
ใช่แล้ว ก็เพราะว่าเราชอบยิงปืนสิใช่ไหมเราชอบอะไรลุยๆอยู่แล้วอ่ะอ่า
ครับผม สวยจังเลย <laughs> ครับผม
เราจะได้มาดูว่าทักษะการยิงปืนเป็นยังไงบ้างจริงๆแต่จริงๆแล้วล่ะเราไม่ได้ยิงปืนมานานมากแล้วนะ
ปกติ อ๋อแต่เคยยิงมาแล้วใช่ไหมฮะ
เออเคยยิงมาก่อนเพราะว่าเราเป็นนักแสดงบู
อ๋อก็เคยแบบซ้อมยิง
เออก็คือแบบว่าเราเคยเรียนมาหลายอย่าง แล้วก็การยิงปืนก็เป็นอย่างหนึ่งที่ซี่ชอบมากด้วย
ชอบไหมครับชอบอะไรที่มัน
เออ
adventure หรือว่าอะไรนิดๆใช่ไหม
ใช่แล้วใช่แล้วค่ะ
โอเควันนี้เดี๋ยวเราได้ยิงปืนกัน
วันนี้แต่เราต้องมายิงปืนด้วยกันนะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
นะโอเค
โอเคเดี๋ยวเข้าไปข้างในกันครับผมไปยิงปืนแล้ววันนี้เนี่ยบอกเลยว่ามี
ค่ะ
mission ให้แข่งกันด้วย
เออ
เรา
อ่า
จริงอ่ะเออ
สามคนสามคนแข่งกัน
ได้ค่ะเดี๋ยวเข้าไปข้างในเลยค่ะ
โอเคค่ะ ไปเลยค่ะ
มาครับ คนที่จะสอนเราวันนี้อยู่ฝั่งนู้นครับผม
อืม
อาจารย์อุบล
สวัสดีค่ะ
อาจารย์
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
บอลสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ะ
พาสาวสวยมานะครับมายิงปืนกับเรา
โอ้ยินดีครับ ยินดีมากๆเลยนะครับ
ยินดีเช่นกันค่ะ
อันนี้เป็นสนามยิงปืนของชมรมกีฬายิงปืนมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เป็นสนามยิงปืนอัดลมระบบสากล
เป็นปืนอัดลม
อืม
ปืนอัดลมระบบ
ใช่ไหมครับ
อืม
สากลนะครับสนามขนาดมาตรฐานสิบเมตร
อืม
ค่ะ
ทั้งปืนสั้นและปืนยาว
ครับผม
ถ้าสำหรับคนที่แบบไม่มีพื้นฐานในการยิงปืน คืออันดับแรกเราต้องทำไงก่อน
คนที่มาเล่นกีฬายิงปืนตั้งแต่เยาวชนตั้งแต่คุยกันรู้เรื่อง
ค่ะ
สามารถที่จะเข้ามาพูดคุยแล้วก็มาลองหัดเล่นได้
ก็คือคลานตั้งแต่เด็กคลานเข้ามายิงได้เลย
ถ้าใครเข้ามาเด็ก
ถ้าคุณเดินขึ้นมาได้ก็ยิงได้วะ
อ๋อเด็กไป เด็กไปเด็กไป
ก็สามารถเข้ามาได้นะครับเพราะของสนามเองเนี่ยนอกจากจะให้เป็นกิจกรรมการเรียนการสอนเป็นมหาวิทยาลัยเพียงไม่กี่มหาวิทยาลัยในประเทศไทยที่มีจัดการเรียนการสอนวิชายิงปืน
ค่ะ
อื
นะครับแล้วก็เป็นแบบกีฬาสากลด้วย
ม
พี่ซีซีเคยยิง
แต่ก่อนที่เราจะยิงเนี่ยเราก็ต้องสอนเขาเรื่อง
ถูกต้องครับ
วินัยแล้วก็ความปลอดภัยในการยิง
เออ
มีมีมีหลักการแน่นอนครับเพราะว่าหัวใจของยิงปืนเนี่ยเริ่มตั้งแต่ในเรื่องของกฎแห่งความปลอดภัย
ปืนอะไรพวกนี้ใช่ไหมคะ ใช่
ค่ะ
ค่ะ
เรื่องพื้นฐานนะครับ
อาจารย์ค่ะมาเบื้องต้นเลยค่ะ
ค่ะ
ในส่วนของปืนสั้นอัดลมกับปืนยาวอัดลมเอาปืนสั้นอัดลมก่อนนะเดี๋ยว
ค่ะ ปืนสั้น
วันนี้หลังจากนี้จะลองให้ทดสอบแข่งขันกัน
ได้เลย
อันนี้คือปืนสั้นหมด
โอเค
ปืนสั้นอัดลมครับประเภทอัดลมส่วนประกอบของปืนหลักๆของปืนอัดลมจะมีถ้ามองในเรื่องตัวปืนนะครับมองในเรื่องของลำกล้องมองในเรื่องของไก
เลยใช่ไหม
อืม
นะครับมองในเรื่องของกริปกริปคือที่จับ
อืม
แล้วก็ตัวเขาเรียกว่าที่โหลดกระสุนนะครับแล้วเสร็จแล้วตัวสำคัญอีกตัวนึงก็คือเรียกว่าการ์ดป้องกัน
อือฮึ อือฮึ
ฉะนั้นเมื่อนักกีฬาทุกคนที่ไม่พร้อมจะยิงเวลาเราจับปืนนิ้วจะไม่ได้เข้าไปในตัวไก
อืม
อืม
นี่คือ
อยู่
ใช่
หลักแห่งความ
ข้างนอก
หลัก
ปลอดภัยเลย
อืม
ความปลอดภัยโอเค
นะครับ แล้วก็ปลายปืนจริงๆแล้วด้วยกฎแห่งความปลอดภัยเนี่ยปลายกระบอกปืนจะต้องหันไปในทิศทางที่เราจะยิงคือสนามเท่านั้น
ครับ
อือฮึ
จะไม่ยกหันไปทางไหนทางหนึ่งหาคนปืนสั้นอัดลมสำหรับในการแข่งขันระบบ
ค่ะ
ค่ะ
สากลจริงๆอ่ะเป้าปืนจะเป็นแบบนี้วงคะแนนนะครับถ้าเป็นวงคะแนนเนี่ยวงสองวงที่เป็นวงขาวขีดข้างในสองวงนี้จะเป็นวงสิบ
ข้างใน
อืม
สิบคะแนนเต็มถัดมาจะเป็นเก้า
อือฮึ
แปดเจ็ดไล่ลงมาเรื่อยๆ
อืม อืม
แต่ในขอบวงเนี่ยยิงถ้ายิงถูกแต่ไม่ได้คะแนน
เห็นไหมคะ
อือฮึ
โอเคนะ
อ๋อ
มันต้องเข้าในในในวง
ครับ มันต้องเข้าในวงนี้หมดเลย
อืมอืม
โอเคครับ
ส่วน กระสุนกระสุนปืนเราจะใช้ปืนประเภทนี้เป็นกระสุนอัดลมเป็นตะกั่ว
ค่ะ
ครับผม
ลักษณะหัวตะกั่วอ่ะลองลองลองหยิบดูได้นะอ่ะให้ให้ให้
นี่ค่ะ
น่าสนใจนะคะ
ลองดูให้คุณใบเตย
ของของเตมีเลยค่ะ
ซี่แบบไม่เคยเห็นแบบนี้เลยอะ
ดูอ่ะคุณปอปอปอเจอไหมอ่ะ
อนก
เจอครับเจอครับ
ถ้า
อ่ะ
อันนี้คือถ้าเข้าเข้าที่เนื้อเนี่ยเจ็บ
ฝังครับ
ฝังเลยใช่ไหม
ฝังเลยครับ
เจ็บ
ฝังเลยในกีฬาประเภททั้งชายทั้งหญิง
อืม
ค่ะ
ของทุกระดับของยิงปืนประเภทนี้จะยิงหนึ่งชั่วโมงสิบห้านาทียิงหกสิบนัด
ค่ะ
ก็
ก็คือต้อง
ให้เสร็จ
นานนะ
เปลี่ยนต้องเปลี่ยนแบบเร็ว
ใช่มันต้องเปลี่ยนตลอดเวลา
ก็ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆอ่าอีกอุปกรณ์ตัวหนึ่งลืมไป
เออเออเราก็ไปเหมือนกัน
ตัวนี้เขาเรียกว่าถ้าเป็นจริงๆแล้วเขาเรียกว่า blinder คือตัวบังตา
ครับ
เวลาเรายิงปืนเนี่ยเราเมื่อกี้หนึ่งชั่วโมงสิบห้านาทีมันนาน เราจะหลิ่วตาอยู่อย่างเงี้ยไม่ได้เพราะมันจะทำให้ระบบต่างๆเกร็ง
อืม
เราต้องใช้ blinder ในการใส่ก่อนอื่นต้องเอาเป้าเสียบไปที่ก้านก่อนอ่ะคุณซูซี่ครับลองดู
ให้ตรงกันนะ
โอเคครับเอาตรงๆเลยนะ
ให้ตรงให้ตรง
โอเค
โอเคแล้วเป้าที่เป็นรอกไฟฟ้านะครับแค่กด กดกดลงหนึ่งครั้งแล้วปล่อยมือเป้ามันจะวิ่งไป
อะไรนะครับ
นี้เหรอตรง
อ่าลองดูนะครับ
หนึ่ง
นี้เหรอ
กดลงเลยครับกดลงเลย
นี่เหรอ
สอง
อ่าอ่าแล้วกดกลับมันก็วิ่งกลับมานะ
ไปแล้ว
ๆพี่ซูซี่ค่ะนอกจากเอ่อจะออกกำลังกายแล้วคือทำอย่างอื่นบ้างไหมคะแบบกิจกรรมเวลาว่าง
จ้ะ ชอบชอบทำอาหาร ชอบอาหารที่ healthy อะไรพวกเนี้ยค่ะเดี๋ยวนะคะปืนกำลังโหลดอยู่นะคะ
<laughs> ค่ะ
<laughs> อ่าแล้วก็ก็กิจกรรมแบบชอบเต้นชอบร้องเพลงชอบฟังเพลง
คือเต้นมานานหรือยังคะ
ตั้งแต่หกขวบค่ะ
เต้นแนวไหนพี่ซูซี่
หกขวบนี่คือเริ่มแบบบัลเล่แจ๊สบัลเล่อ่าซาลซ่า
อืม อืม
เทคโนฮิปฮอป
อืมฮิปฮอป
อ๋อรำรำไทย
หนูก็เริ่มเต้นเหมือนกันนะ
อะไรลำไทยก็เคยลำมาแล้วโอ้โห
รำไทยด้วยค่ะรำไทยด้วย
ครบจริง
นี่เต้นเป็นตั้งแต่เด็กเหมือนกัน
เต้นอะไรครับ
แห่นาค
<laughs> ตอนนี้เราจะเริ่มแข่งขันกันแล้วครับผมเรามีคนละห้าลูก
ค่ะ
อืม
ห้านัดนะครับผมใครเข้าเป้าน้อยที่สุดนะ
อือฮึ
น้อยที่สุดจะต้องโดนลงโทษในการที่ไปเต้นต่อหน้าน้องๆนักศึกษาที่มอเกษตรนะครับผม
Oh my god ต้องไป twerk เหรอนะ
ถามว่าน้องเขาอยากจะดูไหมไม่รู้นะครับแต่เราจะเต้นให้เขาดู
ขอกระสุนเพิ่มได้ไหมคะ
พร้อมไหมครับ
ห้านะคะ
พร้อมค่ะ
ห้านัดเท่านั้นนะครับ
พร้อมนะ
ไม่พร้อมก็ต้องพร้อมอ่ะคุณค่ะ
อ่า
พร้อมนะโอเคพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลย
จะแอบเจาะไว้เลย
ไปลุยกันเนี่ยค่ะ
ถ้าเอาถ้าเอาจากแต้มแล้วเอาจำนวนนัดเท่ากันนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแต้มสูงสุด
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ตัวนี้จะได้มากที่สุด
หนึ่งสองสามสี่ห้า
แต้มน้อยสุดคือถ้าดูจากคะแนนนะครับ
ค่ะ
ของคุณซูซี่
เราให้เกียรติแขกรับเชิญไงในการแบบว่าโชว์ step ไง
แต่แต่แต่อย่างนั้นตามกฎของเรา
เห็นไหม
แต่สิ่งที่เห็นคือกลุ่มของกลุ่มเนี่ยอยู่โซนบนนี้แสดงว่ายิงเป็นนะครับ
อ่า
แต่แค่จำปืนกับเราไม่ได้เซตศูนย์ให้มาอยู่ในตำแหน่งที่เข้าตรงกลาง
อ่าเพราะปกติยิงปืนอีกแบบหนึ่งมามันก็จะขึ้นสูง
ใช่อันนี้แสดงว่ายิงยิงได้ยิงได้นะครับอ่าเก่งมากๆเก่งมากๆ
เย้ เอาละครับผมพี่ซูซี่ครับเดี๋ยวให้เต้นปิดเบรกไปกับพี่ซูซี่นะครับ
Music
เจอกันช่วงหน้าครับ แล้วตอนนี้มีถ่ายละครอยู่ไหมครับ
อะไร
ตอนนี้กำลังรอที่จะเปิดกล้องค่ะ
อืม
ละครภาคสองบุพเพสันนิวาส
กลับมายืนต่อครับผมกับพี่ซูซี่สุชิราช่วงนี้ Happy Focus ครับผม
ค่ะ
เราจะมาโฟกัสเรื่องส่วนตัวรวมถึงความรักด้วย
เจาะลึกเจาะลึกช่วงนี้เพราะว่าเห็นว่าช่วงนี้อยู่ที่เชียงใหม่
เออ
ก็ ใช่ค่ะบ้านซี่อยู่เชียงใหม่ซี่เกิดที่เชียงใหม่เนาะ
อยู่เชียงใหม่ แล้วงี้เวลาบินเราก็จะบินกรุงเทพมาไปไปมามา
ก็บินไปไปมาใช่ใช่ แต่จริงๆแล้วเนี่ยตอนนี้ซี่กลับมาอยู่ที่กรุงเทพแล้วเกือบ
อ่า
เออ
เกือบประมาณเต็มตัวค่ะ
อ
อ๋
อ่าแต่
่า
อ
คือเราก็ยังมีบ้านอยู่ที่เชียงใหม่แหละ
แล้วตอนนี้มีถ่ายละครอยู่ไหมครับ
ค่ะก็ตอนนี้เริ่มเอ่อตอนนี้กำลังรอที่จะเปิดกล้องค่ะ
อืม
ละครภาคสองบุพเพสันนิวาส
อ่าเท้ากีบม้า
อ่าจากเท้าทองเท้าทองกีบม้า
ใช่แล้วค่ะ
ทองหยิบนี่ไงหนูดูอยู่ทองหยอด
ทองหยิบทองหยอดโอ้ยหลายอย่างหลายอย่าง
คน คนดูแบบเยอะมากนะ
ก็นี่ไงที่ซี่ชอบทำอาหารเนี่ยก็อยากอยากจะไปเรียนไปทำพวกอาหารไทยด้วยอาหารที่ไม่ใช่แค่อาหารไทยนะคะคือพวกขนมไทยอะไรต่างๆด้วย
จากจากบทบาท อืม ขนมไทยต่างๆนะครับผม
อืม
อ่าอาจจะให้ทำแบบว่าเป็นแบรนด์ซูซี่แม่มะลิอะไรอย่างเงี้ยอ่า
จะได้อินกับบทบาทมากขึ้น เอ้ยเนี่ยอาจจะมีในอนาคตต้องรอติดตามนะครับผม
อ่าค่ะ
แล้วเวลาเรารับงานเนี่ยเราจะเลือกบทบาทยังไง
บทบาทปกติแล้วคือแต่ก่อนซี่ก็โอเค whatever นะ
อืม
แต่พอหลังๆแล้วเนี่ยถ้าเราเริ่มทำแบบดราม่าเยอะๆ
ค่ะ
อืม
ที่มัน affect กับพวกจิตใจเราเราเรามากเกินไปเพราะโดยเฉพาะเราเป็นคนที่แบบเคร่งแล้วก็ที่ซีเรียสในใน
อารมณ์เรา อืม
อืม
เรื่องของตัวละครของเราเนาะ
อืมครับผม
แล้วก็อาจจะเก็บกลับบ้านไปเยอะตอนนั้นเราไม่สามารถที่จะแบบคือ
อืม
มันมันเอาไม่ออก
เราไม่รู้เราไม่รู้ว่าเราเราแบบ
ไม่รู้ตัวเออ
ควรที่จะเอาออกยังไงเอา energy ออกยังไงแต่ตอนนี้เราโตขึ้นเราสามารถที่จะแบบว่าเอาออก
อืม
เอาเอาอารมณ์นั้นออกไป
ไป ทิ้งทิ้งออกไปได้ แต่ส่วนมากแล้วเนี่ยค่ะซี่ก็ชอบเล่นพวกละครที่มันแบบ happy แบบ you know comedy หรือว่า
comedy
อืม
โรแมนติกอะไรประมาณนี้บูบูอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ค่ะ
อืมพี่ซูซี่อยู่วงการมาเนี่ยบท
อืม
หลากหลายไหมครับที่เรารับมา
หลากหลายมากใช่ก็เหมือนว่าเราจะได้เล่นทุกอย่างเลยนะ
อืม
จริงแล้วคือพี่ซูซี่อ่ะมองตัวเองว่าเป็นคนเซ็กซี่ไหม
อ่ามันก็แล้วแต่มุมมองเนาะแล้วก็แล้วแต่แบบกาลเทศะอะไรอย่างเงี้ย
เออถ้าไปทะเลก็เต็มที่อะไรอย่างเงี้ย
<laughs> แต่จริงๆซี่ก็เป็นคนที่แบบว่าหลากหลายอ่ะหลักจะบอกว่าเป็นแบบสีรุ้ง
เออ
ก็คือ
แล้วแต่เลยแล้วแต่เลย
แล้วแต่เป็นได้หมด
แล้วแต่มูด
คือแบบถ้าถ้าเราอยู่กับคนไทยเราก็จะแบบ
โทน เรียบร้อยเหรอ
เรียบร้อยอะคือเราสอนคุณคุณแม่คุณพ่อก็สอนมาดีคือต้องมีแบบว่ามีมารยาทเราต้องแบบว่ามีกาลเทศะในการแบบควบคุมตัวไม่ใช่
อันนี้ว่าใครหรือเปล่าคะ
อ่ะทำไมเหมือนมาทางผม
แล้วอีกอย่างเราเป็นคนเชียงใหม่ด้วยเราต้องแบบว่า
เชียงใหม่เจ้า
อ่า
เรียบร้อยนะเจ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราต้องมีเมตตาวินัยอะไรต่าง
อ่า
แต่ว่าเหมือนเราเห็นแบบ character ค่อนข้างหลากหลายคืออย่างพี่ซูซี่
ๆแต่ว่าคือถ้าถ้าเราเป็นแบบว่าพูดภาษาอังกฤษไปแล้วเราอาจจะแบบว่า savage นิดนึง
อ่าแบบ
เห็นช่วงนี้เป็นไงบ้างคะความรัก in love ไหม
ถามอีกละ
in love ไหมก็คือยืนอยู่ด้านหลังกล้องนั้นนะครับ
เอ
เออเดี๋ยวก่อน
ผม
อ
เออไม่มีค่ะ มีปะ
คุณค่ะเดี๋ยวคุณผู้ชมนะคะให้พี่ตากล้องซูมมาตรงแก้มนะคะเวลาถามเรื่องความรักเนี่ยมันจะมีประกาย
อะไรเหรอ
ประกายบางอย่างขึ้นมา
เขาบอกว่าเป็น blink แบบว่า
แน่ใจว่าไม่เกี่ยวกับอะดรีนาลินที่เรากำลังยิงปืนอยู่
เออ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
นะคะ
อัปเดตหน่อยค่ะพี่ซูซี่
เป็นไงบ้างอัปเดตความรักตอนนี้
ก็ตอนนี้ก็คือความรักของซี่เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับการ self care อยู่แล้วแหละ
อืม
ว่าต้องรักตัวเอง รักตัวเองก่อนเราถึง
ครับผม
เออ
จะไปรักคนอื่นได้
เอ
โอเค
อืม
อเขาได้ยินอยู่นะเขาได้ยินอยู่ <laughs> คบกันมานานหรือยังคะพี่คะ
ก็ไม่ได้นานมากแต่ว่าเรารู้สึกว่าเรานานนะก็
ประทับใจอะไรในตัวแฟน
สิ่งที่ที่ไอว่า
ภาษาอังกฤษก็ได้ประทับใจอะไรในตัวแฟน
เอ่อเราสองคนสามารถที่จะดึงความ energy ที่ดีๆ สามารถที่จะดึงตรงนั้นออกมาได้
อืม
อืม
ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยนะ ถ้าเรา happy เขาก็ happy มารวมตัวกันเราก็ happy ไม่ใช่ว่าเรา expect ว่าเราอะ
อืม
ครึ่งหนึ่งเขาอีกครึ่งหนึ่งมารวมตัวกันจะเป็นหนึ่ง
อืม
มันไม่ work หรอกอย่างนั้นใช่ใช่ใช่ค่ะ
ทุกคนต้องเต็มของเราอยู่แล้ว แล้วแค่มาแบบมาหาจุด
ใช่ค่ะไม่งั้นมันจะมีปัญหามีอะไรต่างๆ
แชร์กัน
เราต้อง happy ในตัวเอง
โหอันนี้
อืม
In love ขนาดนี้ plan แต่งงานเร็วๆนี้ไหม
ซี่ไม่มี expectation อะไรหรอกแหมเดี๋ยวก่อน
แต่ไม่มีเจนไม่อะไรหรอก
แล้วจริงๆเราอยากมีครอบครัวไหมเราอยากมีลูกอะไรอย่างเงี้ยไหมฮะ
เออ plan ไหมแม่
แหมอายุขนาดนี้แล้วก็ก็เคยคิดบ้างสิคะ
บอกบอกเลยไหมบอกเลยไหม
ได้ยินแล้วนะฮะ
ได้ยินแล้วได้ยินแล้วใช่ปะ
<laughs> ไม่เข้าใจ
คือซี่ก็ยังไม่อยากจะ expect อะไรมาก แต่ว่าก็อยากจะทำให้วันนี้ดีที่สุดเนาะ
ค่ะ
แล้วก็น่าจะ happy แบบนั้นละค่ะ คือเราไม่
เราแบบ
disappoint อะไร
อืม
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 เวลาเราเราทุกข์อย่างเงี้ย
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับ
เวลาเราทุกข์ เราจะโอเค เราจะสังเกตว่าโอเค aware แล้วนะ ว่าเรารู้สึกไม่ดีตรงนั้น
อืม
แต่ ห้ามตัวเอง ห้ามยิ่งแบบว่าไปขุดหลุมตัวเองอะค่ะ
อืม
อืม
ถ้าเรายิ่งขุดหลุมตัวเอง เราก็ยิ่งยิ่งยิ่งแบบว่าออกจากหลุมตรงนั้นไม่ได้
ไปย้
อืม
คือเราพอสังเกตว่าเรารู้สึกแบบนั้นแล้วอะเราก็อาจจะ โทรหาเพื่อนโทรหา
ำอืม
ครอบครัว
อืม
คือเราเรามี support กรุ๊ปอยู่ตลอดเวลาแล้ว
อืม
อืม
อยากจะให้ทุกคนรู้ว่าเราไม่อยู่ เราไม่ใช่ว่าเราอยู่คนเดียวนะ
ไม่คนเดียว
อืม
ทุกคนแคร์เรา
อืม
อืม
เราสามารถที่จะขอความช่วยเหลือจากคนอื่นได้
ครับผม
โดยถ้าเราไม่สามารถที่จะช่วยตัวเองได้ อย่างเช่นของซี่อ่ะบางครั้งเนี่ยที่ไอเรื่องเรื่องน้อยๆอะค่ะซี่ก็จะแบบโอเคไม่ไม่ต้องไปกังวล
อืม อืม
ไม่ต้องไปรบกวนคนอื่น เรารู้ว่าเราต้องทำอะไรบ้างเราสามารถที่จะนั่งสมาธิ
อืม ปัญหาเล็กๆน้อยๆเราก็แก้ของเราเอง อืม
เราจะไปยิม
อืม
เราจะทำอะไรที่มันแบบว่า มี ที่ดีกับชีวิตอะค่ะ ที่เป็นไปทางบวก
ครับผม
พอทำเสร็จไปแล้วเนี่ย เราก็เลยรู้สึกดีขึ้นแล้ว
อืม
อืมจริง
อืม คือไม่ต้องไปจดจ่อหรือว่าแบบโฟกัสอยู่กับแบบสิ่งที่ไม่ทำให้เรามีความสุขอะ
ๆใช่ใช่ ใช่ค่ะ
บางคนเอาเอาอารมณ์มาต่อยอดไงสมมติทุกข์เท่านี้แล้วก็มาทำไมต้องเกิดอะไรอย่างนี้เนาะนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ใช่ จะทำ อ่าฮะอ่ายูรู้จักคำนี้นี่ปะ
ขุดไง
ว่า misery loves company มันหมายความว่าความทุกข์อ่ะคือ
อืม
รักเอ่อ company คืออะไรวะ คือเอิ่ม เหมือนเพื่อนเพื่อนฝูงอะค่ะ
อืม
อืม
ก็คือความทุกข์ต้องการ เพื่อนฝูงก็คือต้องการความทุกข์เพิ่มขึ้นประมาณนั้นเออ
อ่าอ่าอ่าแบบ ที่ที่เราเพิ่มขึ้นอ่าอ่าอ่า
ดังนั้นเราไม่ควรที่จะอยู่กับตรงนั้น
อืม
เราต้องจำได้ว่าคือ เราจะทุกข์แต่ว่าห้ามจมอยู่กับตรงนั้น
อืม
อืม เพราะว่าถ้าเรายิ่งเรายิ่งทำอย่างนั้นมันมันก็จะยิ่งทำเป็นยิ่งทำให้เราแบบว่าหนัก
เอาตัวเองออกมาเอาตัวเองออกมาจากตรงนั้น หนักเข้าไปเรื่อยๆนี่
ฟังแล้วก็แบบมีกำลังใจนะบางคนนี่แบบว่าอุ๊ยทุกข์มาเครียดมาไม่รู้จะทำอะไรอย่างเงี้ยคืออย่างน้อยคือโทรหาเพื่อนหาพ่อหาพี่หา
ค่ะ อืม
ง่ายสุดเปลี่ยน
น้องให้แบบ
ใช่ใช่
โฟกัสเนาะเปลี่ยนโฟกัส
เออใช่
ใช่ค่ะ
ไปโฟกัสอย่างอื่นอะไรเงี้ย
หาอะไรทำดีกว่า
ใช่เรายิ่งถ้าเราศรัทธาในเรื่องของ ศาสนาหรืออะไรก็ตามในชีวิตอะค่ะเราสามารถที่จะขอพรจากตรงนั้นได้ด้วยเพราะว่า
อืม อืม
อืม
สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรต่างๆในชีวิตซี่เชื่อนะซี่เชื่อ
มันเป็นที่พึ่งเนาะเป็นที่พึ่ง
ใช่เป็นที่พึ่งทางใจ
นะว่ามันมีอะ
อืม
นั่นนั่นก็คือที่พึ่งของเราเหมือนกัน
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ครับผมความสุขในแบบของพี่ซูซี่คืออะไรครับ happiness mean
ความสุข คือ inner inner happiness อืม
อืม
จริงๆในชีวิตเนี้ยเราถ้าเราอยู่กับเราอยู่คนเดียวได้โดยที่แบบ มีความสุขไม่ต้องมีอะไรอยู่รอบข้าง ที่เกี่ยวกับวัตถุหรืออะไรต่างๆนั่นแหละคือสิ่งที่แบบสุขที่สุดในชีวิตแล้วอะ
อืม สุขจากในตัวเรา
อืมอ่า
ถามเรื่องมุมมองประกันชีวิตของพี่ซูซี่นิดนึงครับผม
ประกันชีวิตทุกคนต้องมี
อืม น่า
สั้นๆเลยทุกคนต้องมี
ทุกคนต้องมี
ทุกคนควรมีค่ะ
อ่า
ค่ะก็มันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตก็คือสุขภาพกับชีวิตของเรา
อืม
ทุกคนต้องมี
ใช่
นี่ทุกคนต้องมีแล้ววันนี้มีอะไรมาฝากคุณผู้ชมครับ
คุณค่ะวันนี้นะคะมีประกันแบบวางแผนเกษียณแบบไม่เสี่ยงกับโครงการเมืองไทยรีเทิร์นรีไทร์ค่ะจ่ายเบี้ยสบายๆห้าปีนะคะมีเงินบำนาญใช้สบายหลังเกษียณค่ะรับเงินบำนาญทุกปีนะคะปีละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ตั้งแต่ครบรอบกรมธรรม์ที่อายุ หกสิบ ปีนะคะ รับยาวถึง แปดสิบห้า ปีค่ะแล้วก็ใช้ลดหย่อนภาษีได้สูงสุดนะคะถึง
โอ้
สามแสน บาทค่ะ
โหเยอะมากนะ
เงื่อนไขนะคะ เป็นไปตามที่บริษัทกำหนดนะคะถ้า
ถ้าสนใจทำไงครับ
ก็โทรเลยค่ะ เบอร์ call center นะคะ หนึ่งเจ็ดหกหก หรือว่าเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เมืองไทย ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ค่ะ พี่ลูซี่ค่ะ
ค่ะ
อยากจะให้พี่ลูซี่ฝากผลงานเนี่ยค่ะ ว่า
ค่ะ
เราจะติดตามผลงานหรือว่ามีอะไรที่แบบจะเซอร์ไพรส์แฟนๆเร็วๆนี้บ้าง
โอเค ก็อยากจะฝากผลงานบุพเพสันนิวาสภาคสองนะคะ yes
นี่กำลังจะเริ่มถ่ายแล้วใช่ไหมฮะ
กำลังจะเปิดกล้องแล้ว
หนูดูสามรอบนะเรื่องเนี้ย
ได้ยินข่าวว่าเอิ่มภาคเนี้ยจะมีแม่มะลิเพิ่มขึ้นมาด้วย
เฮ้ยเป็นยังไงอ่ะอันนี้เพิ่มขึ้น
เออก็ขอฝากตรงนี้ด้วยเพราะว่าเขามีแบบว่ามีประวัติศาสตร์อะไรเยอะแยะมากขึ้น
โอ้ยเราต้อง โอ้ยตื่นเต้นไหมคะน่าตื่น
โอเค
ตื่นเต้นมาก
ครับผมเดี๋ยวรอติดตามนะ
เฮ้ยเดี๋ยวติดตาม
แล้วก็
ครับผม
ใช่
ขอพรแล้วก็ขอบคุณท่านมาแม่มะลิมากที่สุดเลยนะคะ ที่ให้โอกาสซูซี่ตรงนี้จริงๆค่ะ
ครับผม
อ๋อค่ะ
ค่ะ
แล้วเป็นแบบคนที่มีตัวจริงอยู่ในประวัติศาสตร์ด้วย
ใช่แล้วใช่แล้วค่ะ
ใช่
วันนี้สนุกมากครับผมแล้วดีใจที่
โอเค ขอบคุณมากดีใจมาก
ได้
ค่ะได้มา
เลยนะคะดีใจจริงๆค่ะ
รู้จักกับพี่ซูซี่ได้เห็นมุมมองต่างๆผมว่าแบบเป็นผู้หญิงที่มีความคิดที่แบบ
ใช
น่าสนใจ่มากนะครับผมครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะอ่าอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะคะ เพราะว่าช่วงหน้ายังมีสาระดีๆรออยู่ค่ะ กับช่วง Happy Smile ค่ะ
ชอบความคิดในด้านความรักอย่างหนึ่งมากเลยคือเราไม่ควรจะมีกันคนละครึ่งอ่ะสมมุติคนสองคนนะครับมีครึ่งหนึ่งกับอีกครึ่งหนึ่งเพื่อที่จะมาเติมเต็มกันอย่างเงี้ยแต่ว่าสิ่งที่พี่ซูซี่คิดคือเราควรจะมีเต็มอยู่แล้วทั้งคู่แล้วมาหาจุดที่มันมา merge กันตรงกลางตรงนั้นน่ะมันจะทำให้เวลาเรารักใครหรือความรักมันมีปัญหาเนี่ยเราสามารถออกไปแล้วเรายังมีเต็มอยู่แล้วก็เรายังมีความสุขกับตัวเองได้อยู่ด้วยครับ
ค่ะความสุขนะคะเกิดขึ้นง่ายๆจากตัวเรานะคะ ถ้าเราสามารถทำตัวเราเองอ่ะให้มีความสุข เชื่อว่าคือคนรอบข้างก็จะได้ความสุขจากเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นจากความคิดดีทำดีพูดดีนะคะ มองโลกในแง่ดีค่ะ แค่นี้เราก็จะมีความสุขแล้วก็มีรอยยิ้มเพิ่มขึ้นได้แล้วค่ะ
จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีสำหรับเมืองไทยประกันชีวิตกับงาน
กลับมาอยู่กันต่อช่วงนี้ Happy Smile กับเราเช่นเคยครับผม
ใช่แล้วค่ะตะกี้ไปโหไปฝึกความแม่นยำมานะ
ครับผมได้รู้จักกับพี่ซูซี่มากขึ้นด้วยนะครับผ่มไปชมสาระดีๆที่เรานำมาฝากกันต่อเลยครับ
ใช ไปดูกันเลยค่ะ
จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีสำหรับเมืองไทยประกันชีวิตกับงาน เมืองไทยมอบทุนน้องน้อย เดินทางมาถึงครั้งที่ สามสิบเอ็ด แล้วค่ะสำหรับปีนี้ได้มอบทุนการศึกษาให้นักเรียน สิบเก้า โรงเรียน และบุตรธิดาของเจ้าหน้าที่ ในพื้นที่เขตห้วยขวาง เขตดินแดง และเขตประทุมวัน รวม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ทุน ตามนโยบายในการดำเนินธุรกิจควบคู่กิจกรรม เพื่อคืนกำไรสู่สังคม เพื่อสร้างความสุขและรอยยิ้มแก่ทุกคนค่ะ
เป็นไงครับคุณ happy ไหมวันนี้
Happy เพราะว่าปกติเราเห็นพี่ซูซี่ก็คือว่าเป็นดาราที่แบบเซ็กซี่เนาะก็ไม่รู้ว่าเขามีแบบมุมแบบให้กำลังใจ
ครับผม เขามีมุมมองหลากหลายนะครับผมก็คือได้รู้จักเธอมากขึ้นบางคนเห็นแต่มุมแบบ ในละครบทบาท่ต่างๆอันนี้ก็ได้มาเห็นความน่ารักของพี่ซูซี่มากขึ้นด้วยฮะ
ใช ใช่ค่ะ แล้วก็เรายังได้ถึงเทคนิคการสร้างความสุขง่ายๆด้วยค่ะ
ครับผมสัปดาห์หน้าแน่นอนว่าจะมีแขกรับเชิญนะครับผมมาแชร์ไอเดียความสุขเช่นเคยนะครับแล้ววันนี้ก็ขอบคุณชมรมกีฬายิงปืนมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ด้วยนะครับก็ใครที่อยากมายิงปืนก็มาได้นะคือ
ใช่แล้วค่ะ ใช่
สนุกสนานแน่นอนนะครับผม
ใช่ค่ะ แล้วก็กลับมาพบกับพวกเราได้ใหม่นะคะ ทุกเช้าวันอาทิตย์ค่ะ เวลา เก้าโมงถึง เก้าโมงครึ่งนะคะ ที่นี่ที่เดียวค่ะ ทาง พี พี ที วี เอช ดี ช่อง สามสิบหก ค่ะ
ครับผมฝากติดตามรายการย้อนหลังนะครับผมทาง YouTube Channel เมืองไทยมีสาระกด Subscribe กดกระดิ่งไว้จะได้ไม่พลาดความสุขนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับเพราะความสุขคือทุกอย่าง Happiness means everything สวัสดีครับ
Happiness means everything สวัสดีค่ะ
อังกฤษไทยจีนส์นะคะ
สามเลยเหรอ ไทยจีนผมตื่นเต้นกับชื่อตอนแรกอ่านชื่อพี่ซูซี่ผมตื่นเต้นมากเลยนะซูซี่สุศิราแอง
แต่ว่าไม่เหมือนจีนเลย
แองเจลิน่า
เจลิน่าแน่นหนา
แน่นหนา
เนี่ย